สั่งอาหารผ่าน LINE MAN วันนี้ทิวลิปจะสั่งมื้อเย็นทานนะคะ โดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน LINE MAN ออกมาก่อนนะคะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วค่ะ ให้เราทำการล็อกอินด้วย LINE ค่ะ ให้กดเข้าใจและยอมรับไปนะคะเลื่อนลงมาล่างสุดค่ะ แล้วก็กดยอมรับ แล้วก็กดล็อกอินด้วย LINE ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการขออนุญาตเข้าถึงของแอปนะคะ ให้ทำการกดเปิดทั้งหมดให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็กดอนุญาตค่ะ กดตกลงไปค่ะ แล้วกดเปิดนะคะ LINE MAN เนี่ยจะมีบริการมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสั่งอาหารเรียกรถ ส่งของสั่งของนะคะทิวลิปจะทำการสั่งมื้อเย็นนะคะ ก็ให้กดไปที่สั่งอาหารค่ะ กดเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราอยากจะทานอะไรนะคะ หรือจะกดพิมพ์เมนูไปเลยก็ได้ค่ะ ที่แถบค้นหาด้านบนสุดค่ะ แล้วเราก็กดไปได้เลยนะคะ ทิวลิปสั่งเป็นหมูสเต็กก็กดคลิกเข้าไปเลย แล้วเขาก็จะมีให้เลือกนะคะ เมนูขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็กดเลือกนะคะ เราสามารถใส่รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ เช่น ไม่เอาผัก แล้วก็กดเพิ่มจำนวนได้เลยค่ะ ทิวลิปต้องการ 2 ชุดนะคะ ก็กดบวกไปเลย กดใส่ตะกร้าค่ะ กดไปที่ตะกร้าอีกทีนึงนะคะ แล้วก็เลือกที่อยู่จัดส่งให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีราคาค่าอาหาร ค่าจัดส่งนะคะ แล้วก็เลือกชำระได้นะคะ เลื่อนลงมาว่าเราจะชำระผ่านพร้อมเพย์หรือว่าใช้เงินสดสมมติว่าทิวลิปเลือกเป็นเงินสดละกันค่ะ กดบายเงินสดแล้วก็กดยืนยันนะคะ กดสั่งได้เลย เช็คที่อยู่เบอร์โทรอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดยืนยัน ตรงนี้ก็จะขึ้นมาให้เรานะคะ ว่าเลขที่คำสั่งเท่าไหร่ ตอนนี้ขั้นตอนไปถึงไหนแล้ว ถ้ามาถึงแล้วนะคะ คนขับก็จะโทรมาหาเราค่ะ ว่าตอนนี้อาหารมาส่งแล้วนะคะ เราก็รอที่บ้านแบบสบายๆได้เลยค่ะ มาแล้ว ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ